สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราก็อยู่ในช่วงตะลุยกินแล้ววันนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่กันที่งานกาชาดและของดีประจำอำเภอบางกรวยประจำปี 2567 นั่นเอง
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่านะครับ
มา
วันนี้พี่ฟิล์มไม่ได้มาแม่พี่ฟิล์มไปไหน
พี่ฟิล์มไปเรียนค่ะ
ใช
ครับผม่ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ
วันนี้กางเกงหลวมอยากจะกินให้กางเกงแน่นแล้วค่อยกลับ
ค่ะ
จริงเด้
เอ้าใช่เพราะเราใส่กางเกงแม่มาไงเราต้องกินแบบให้มันแน่นๆเลย
วันนี้ไม่เอารถเข็นมาแต่เอาใส่กางเกงหลวมมา
โอ้
ใช่เดี๋ยวกินเข้าไปไม่ต้องถือเลย
เอ๊ะยังไงเนี่ย
อ่ะไปเดี๋ยวเดินดูเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ในงานก็มีของหลากหลายอยู่นะที่พ่อเห็นนะ
ใช
ใช่
แอบเห็นทุเรียนด้วยอะฟิว
่ มีทุเรียนแล้วก็ข้างหน้าเป็นน้ำงอน้ำลำไยแม่
สวัสดีค่ะ
เหรอสวัสดีครับ ใครฮะแม่น้อง FC เหรอ
ใช่
ไปเดี๋ยวเดินดูนะครับ เฮ้ยของมาตั้งร้านกันเยอะอยู่นะแม่
ถูกต้อง
บางร้านก็ยังไม่ได้ตั้ง
ใช่
อ่าฮะ
เขากำลังเตรียม
เรามาประมาณ 5-6 โมงแล้ว ก็แบบว่าช่วงเลิกงานพอดี
ครับ
คนเขาจะแบบว่ามาหาของกินกัน แล้วข้างในที่ได้ยินเสียงคืองานกาชาดที่เขากำลังแบบจับรางวัลกันอยู่ วันนี้เราจะไปไหมแม่เผื่อเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือเช่น
เอาตู้เย็น
ผงซักฟอกน้ำมันขนมห่ออะไรอย่างนี้เราคงคอนเซปต์นี้ของใหญ่ไม่ต้องเอาเอากลับบ้านไม่ได้
เออ อ่ะไปเดี๋ยวเดินดูกันก่อนมีอะไรให้ทานบ้างนะครับ
โอเคไปจ้า
โอ้ยแม่ทอดมันปลากรายก็มีนะ
ใช่
เฮ้ย
ว้าวหอมมาก
น่าทานมาก
ไก่ทอด เฮ้ยขนมปัง
เจออะไรอ่ะ
ปังปิ้งเตาถ่าน
เตาถ่านนะคะสนใจเหรอ
คนสนใจอยู่ข้างหลังหนู
อ่ะมาแม่สนใจเหรอ
นี่มีแบบว่าเป็นเซตแบบนี้ก็มี
อุ้ยเป็นแบบว่าเป็นหนึบๆไหม
เออ
เอาอันนี้ไหมแม่
ได้
อ่ะหอมทานเลยฟิล
นี่มี
แม่เอาเป็นอะไรไป
นี่ขนมปังค่ะ เอาแบบรวมหลายๆไส้ใช่
อ่ะโอเคได้มาแล้ว
หรือจะเอาแบบปิ้งก็มี
อ่ะฮะ เท่าไหร่นะแม่
59 บาท
ได้มาแล้วนะครับนี่เป็นไงครับฟิล
เรียบร้อยได้มาแล้ว
อ่ะไป หนังไก่ทอดกรอบก็มีนะนี่ โอ้ยชิ้นละ10 บาทอะฟิล
ไก่ทอด
โ
ซอสเกาหลีบาร์บีคิวนักเก็ต
อ้ย sour cream น่ากิน
นี่วันนี้เรามีพี่ตาลมาด้วยนะพี่ตาลอยากกินอะไรซื้อเลยนะจ่ายเอง <laughs> หยอกหยอกหยอกอ่ะไปเดี๋ยวไปดูน้องฟิลไปเอาอะไรแม่
เอาถาด
อ๋อ
อ่ะ
น้องฟิลเอาอันไหนฮะ
เอาอันนี้ก่อนอันนี้เป็น อันนี้ เกาหลีหนึ่ง นี่หนูอยาก
แล้วอะไรอีกคะ
กินอันเนี้ยที่เป็น sour cream
อ่ะ อ่ะคีบมาค่ะ
กรอบๆเลย
อ่าแล้วอะไรอีกคะ
น่าจะเอาเป็นอันนี้ดีกว่าชีสไหม
อ่าโอเคได้
อ๋อ
โอ้ 3 ชิ้นไปจ่ายตังค์
พอแล้ว มันมีแบบมีกระดูกกับไม่มีกระดูก
อุ้ยข้างๆร้านเลยแม่
กุ้งอบวุ้นเส้นพี่ตาลกินไม่ได้
โอ้ ยเหรอ ทำไมพี่ตาลกินกุ้งไม่ได้
แอะ
แพ้กุ้ง ได้ <laughs> แค่ยืนมอง
มา
เหรอ โอ้ยมาเป็นกล่องเลยแม่ อ่ะได้มาแล้วนะครับนี่ มาพี่ตาลเอาด้วยเหรอ
ซื้อไปฝาก
น่ากินนะแม่เนาะ
ลูกเขา
อ๋อซื้อไปฝากวันใหม่ เดี๋ยวรอน้องฟิวก่อนแม่ โอ้ยดูน่าทานเนาะ หอมเชียว
ได้แล้วอันนี้3 ชิ้น45 บาท แล้วคือแบบ
ตกชิ้นละ15 บาทใช่ไหม
ใช่แล้วตอนอยู่รวมกันคือน่ากินมาก
ไปเดี๋ยวไปดูแม่กันก่อนแล้วแม่เมื่อกี้แวะซื้อเป็น กุ้งอบวุ้นเส้นฟิล
อ่า โอเค
อุ้ยร้านนี้ยำก็น่ากินนะ
ใช่
เสียดายอ่ะไม่ได้ชิมหน้าร้านอ่ะเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราค่อยไปหาที่นั่งกินน้องพี่ดูรีวิวบอกว่าที่นี่น่าจะมีที่นั่งกินด้วย
ได้ครับ3 ลูก 20โอ้โหแม่
ม่วงไหมครับ
น่าสนนะสนใจไหมแม่
3 ลูก 20
อ่าฮะ
นี่ไงก็เอา6 ลูก
เอาสองสามลูกพอ
<laughs>
เปรี้ยวมันหรือมันเนี่ยพี่
ไหมแม่
เอาอะไรแม่
เปรี้ยวมันอร่อยพี่
เปรี้ยวมันค่ะ
ครับชุดหนึ่ง30พี่สามลูกกับน้ำปลาหวาน
ลาครับ <laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ยแม่ชิม
มา
ให้แม่ชิม
ชิมก่อนแม่เป็นไง
เพราะคนกินอยู่นี่
มะม่วงเขาอร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เอ้ เอาอันนี้ได้ไหมน้ำปลาหวาน
มาขายถูกด้วยนะแม่
แม่เป็นชุดแล้วไง
3 ลูก 20 บาทนะครับ
ได้เลยพี่ถ้าเพิ่มอีก10 บาทได้สอง
อุ้ยขายเก่ง <laughs> อุ้ยแม่ขอดูหน่อย
ขายดีเห็นไหมล่ะ
นี่
อะไรนะครับ
ชุดนี้30 บาท
ชุดนี้โอ้โหถูกมาก
30 บาท
เขา
นี่เห็นแค่ข้างหน้าแค่นี้นะมองข้างหลังด้วยโอ้โหมะม่วงกองเป็นแบบ
เรื่อยๆ
หมด รอหมดไม่ถึง3 ทุ่ม
ใครมาต้องรีบซื้อนะ
ไม่ธรรมดา แวะมาแวะมานะไม่ธรรมดานะครับ
เดี๋ยว 3 ทุ่มเรากลับมาดูใหม่ว่าหมดหรือยัง
<laughs> พี่บอกถ้า3 ทุ่มเดี๋ยวพี่เก็บออก
เก็บไปแล้วหายไปแล้ว
<laughs> หยอกหยอกหยอก
เอ้
ขายดีขายดีนะแวะมาดูนะครับครับผมเฮ้ยพี่เขาขายถูกมากเลยนะ
ย ให้3 ลูก 20
นะฮะ
ปกติต้องมีแบบลูกละ10 บาทอะไรเงี้ยต้องมี
ใช่ครับขายถูกขายถูกแม่
อะไร
ของดองของดองอะไรก็มี
ฟิว พ่อเขาอยากได้อันนี้เอาอะไร
อันไหน
พ่อจะเอาไหนกระท้อน
กระท้อนก็น่าโดนนะแม่
เอากระท้อนใช่ไหม
นี่โหน่าทานนะครับ
เอาแบบนี้นะแบบนี้
หรือว่ามะม่วงก็มีนะเขาขายกระปุกเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ขายไงอะครับ ชุดละ100แม่เอาไปชุดหนึ่งอันนี้ก็ได้
เอาไหน นี่ไงก็ขึ้นรถไปแล้วลาดกูกินเลย
โอ้โหใช่เหรอ
เดี๋ยวหนูจะนั่งหลังนะให้แม่ป้อนพ่อ
เหรอโอ้โห เอามา ชุดละ100 บาทนะครับเอาเริ่มหนักแล้วไง
แล้วเราไม่มีอะไรไม่มีรถเข็น
วันนี้ไม่ได้เอามาเอาไป
ใช่คือจบเลย
ไปแม่
ไปค่ะเดิน
เฮ้ยแต่มางานนี้เรายังไม่เห็นอันนี้นะฟิล
เห็นอะไรคะ
น้ำเงาะ
เห็นแล้วต้นซอยเลย
ทั้งต้นไง
ละเอาพ่อไม่เห็นได้ไงพี่ตาลเขาแวะกินอะไร
น้ำลำ
อ๋อน้ำส้มนะครับ
โอ้แก้วใหญ่มาก
แก้วเท่าไหร่นะพี่ตาล
40
อ๋อโอเค
เขาเรียกอะไรนะกุ้งเต้น
ยำกุ้งเต้น
เราไม่เคยกิน
ด้วย
เฮ้ย
แบบว่าเป็นกุ้งแบบ
เขามีแบบกุ้งสุกด้วยนะแม่ดิ่งเลยอ่ะ
เออแม่เออถ้าสุกก็กินได้
มาอันนี้จะเป็นยำกุ้งเต้นแม่
แต่เราไม่เต้น
แบบสุกก็มีนะ
เออ เราขี้เกียจเต้นไง
ได้เหรอ
<laughs> ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบเต้นนะก็คือแบบสดๆใช่ไหมแม่แต่อันนี้คือเขาทำมาสุกแล้วนี่มาดู
ใช่ เอาแบบสุกแล้วอะค่ะ
ดีนะ บางคนเขาไม่กินแบบดิบไง
ทุกทีอะ ทุกทีแม่ซื้อแบบดิบไปแต่แม่ก็ต้องไปคั่วให้มันสุกก่อน
ครับพี่ตาลเอาแบบไหนแบบ ดึงๆเลยเหรอ
อุ้ยหนูอยู่ฝั่งพี่ตาลเพราะปกติแม่ทำแบบสุกให้กินไงยังไม่เคยกินแบบมันเต้น
เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลอง
ใช่อาจจะติดใจแล้วเต้นเลย
เหรอ
เต้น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 
โอ้ฟิล
เต้นแล้ว
กุ้งเต้นของจริงเลยว่ะ โอ้น้องฟิลเจออะไรฮะ
ข้าวหมูลูก โอ้ my god ทุกคนอยากกินอันนี้
เห็นส้มลูกนั้นไหมอันไหนฮะอันนี้เหรอ
อยากกินอันนี้
อันนี้เขาไม่ได้ขาย
น่ากินมาก
<laughs> เห็นส้มไหมเป็นลูกเลยเห็นปะ
ถ้าหนูกัดไปคือปัก อุ้ยอันนี้คืออะไรไม่เคยเห็นอ่ะ
คืออะไรฮะ
ลูกอะไรอ่ะ
อันนี้คือลูกอะไรเหรอคะ
ลูกอะไรนะ
ลูกอะไรนะคะซาจา
ผลไม้จีนครับ
คืออะไร
อ๋
พี่
ผลไม้จีนเฮ้ย
ลองไหมลองไหม
อ
ต้นตำรับต้องเป็นอันนี้
เราต้องลองกันแหละ
งั้นเอาอันนี้หนึ่งสตรอเบอรี่หนึ่งได้ไหม
ได้
ได้ครับ
เอาสตรอเบอรี่หนึ่งแล้วก็ไออันนี้หนึ่งค่ะ
มีซานจาแบบแบนด้วยนะพี่ เป็นตัวนั้นแหละแต่ทำเป็นแบน
เป็นแบบทุบเหมือนกล้วยทุบเลยอ่ะ
อ๋อแบบแบนใช่ไหม อ๋อ
แบบไหน
อันนี้อะไรเนี่ย
กล้วย
ลองชิมดูครับ เป็นซานจาเหมือนกันแต่ว่า แบบไม่ได้เคลือบน้ำตาลเป็นโรย
ครับ
ไอ้น้ำตาลเกล็ดแทน
อืม
ให้ลองชิมดู อันนี้ชิมฟรีได้เลยครับ ชิมได้เลยครับ
อ่ะ ลองดูค่ะน้องฟิว โอ
มันเหมือนอันนั้นอ่ะไอขนมที่มันมีแบบเนี้ยคือเขาเรียกอะไรนะ
้
หงไข่หง
อ๋อเออใช่
เหมือนไหม
แต่นะเขาเก็บน้ำตาลไง
เป็นไงคะ
มันแบบว่าเขาจะเปรี้ยวๆหวานๆแต่ไม่ได้เปรี้ยวมากนะมันแบบว่าเนื้อข้างในมันคล้ายๆพุทราแต่มันเป็นพุทราที่แบบว่านิ่มที่ไม่ได้แบบกรึบกรับกรึบกรับอ่ะ
เป็นไง
แล้วคือผงข้างนอกมันก็คล้ายๆมันหวานๆอ่ะ นั่นแหละแล้วก็มีเม็ดข้างใน มันก็คล้ายพุทรา แต่ว่าเป็นพุทราที่นิ่ม
อันนี้ไง
อร่อยไหมคะ
อร่อย นี่กันแล้วนะกันแล้วนะ
โหกินทีเดียวไฟดับเลยอ่ะโอ้โหของเขาแรง
เห็นไหมล่ะ
โอ้โห
กินแล้วสั่งได้เลย
ละโอ้โห
ใช่แต่หนูกินหนึ่งลูกไฟจะเปิด
ละ <laughs>
พี่เขาบอกเปิดไม่ทันนี่
มาโอ
ยังไม่ได้กินนะยัง้ไม่ได้กิน
อร่อยไหมฮะ
อร่อยคือน้ำตาลมันไม่ได้หนาคือกัดไปปุ๊บสตรอเบอรี่อร่อยเปรี้ยวๆหวานๆ
โอเคไปเดี๋ยวเดินดวนต่อนะครับ ถูกใจเหรอ น้องฟิวงานนี้ก็ เป็นทางเดินยาวอยู่นะ
ใช่งานใหญ่ด้วยไม่ให้เล็กๆนะ
อ่าฮะ
เฮ้ยบะหมี่ มันมีอะไรคะ
อะไรแม่
ไก่ฉีกเหรอ
แม่อยากกินเหรอ โอเคแม่เดือนบอกว่าเจออะไรเอ่ย
หมี่คุกไก่ฉีก
ร้านละกาน้องฟิว
50 บาท
อ่าฮะ
ของไป
เท่าไหร่นะแม่
50 บาท
50 บาทนะครับไปเดี๋ยวเดินดู
โอ้ไข่ทรงเครื่อง
โหยน่ากินอ่ะแม่สักไม้ไหม
ไม้สักไม้
ขายไงเอ่ย
ไม้ละ25 บาท
เออมา
หนึ่งโทษนะพี่เท่าไหร่
น่าทานมากเลยอ่ะ
พี่คะ
ฟิวน้องสวัสดีครับ ครับถ่ายรูปหน่อย เจอน้อง FC นะครับ
โอ้ตักอย่างนี้เลย
พริกหยวกไม่เผ็ดหรอกแม่ จ้ะ <laughs> เดี๋ยวรู้เลยน้องฟิวเจออะไรคะ
ลาบทอดน่าจะร้านเดียวกับที่ไปกินวันนั้นที่น้องฟิวรู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อย
ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเอาไซส์ M เลย
โอเค
มันอร่อยนะ
ลองชิมหน่อยดิ
แม่เราตังทอนนะคะ มาค่ะทุกคน นี่
อร่อยไหมฮะ
อร่อย
มันกรอบ
ใช่กรอบๆแบบเผ็ดๆ
อ่ะ
จาน
โอเค
ร้อนกำลังดี
ไปเดี๋ยวเดินดูต่อนะครับเดินไปเดินมานะแม่เดือนบอกว่าเห็นลูกชิ้นปลาใช่ไหม
ชุดเท่าไหร่คะ ชุดเล็ก50ชุดใหญ่100ค่ะคุณพี่ค่ะเอา50ค่ะนะคะ
โอ้แม่บอกอยากกินลูกชิ้นปลาแล้วดูทอดร้อนๆเลย
โอ้สดๆจากเตาเลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับโอ้โหน่าทานมากเลย
น่าจะซีซาร์ดูจากน้ำจิ้ม
ใช่
ได้มาแล้ว โอเคอยากกินอะไรลูก
น้ำแตงโม
โอ้อันนี้สุกแล้วใช่ไหมคะ สองไม้นะ
ที่2 ไม้ 80 3 ไม้ 100ได้20 บาทได้ไม้หนึ่ง 3 ไม้ 100คุ้มกว่านะ
เอ๊ะลดลงเรื่อยๆเลยอ่ะ
สามไม้ร้อย
<laughs> เฮ้ยแม่สามไม้ร้อยเดี๋ยวกินด้วยกันนี่แหละตาล
เดี๋ยวได้กินไงตาลไม่ต้องซื้อ
3 ไม้
เออ
100ได้ครับพี่
โอ้โหเปรี้ยวมากเลย
น้ำจิ้มแยกก่อนแล้วกันนะคะ
โหแม่น่ากินมากเลยอ่ะ เนาะ
ยังพอเผ็ด เฮ้ยปกติปลาหมึกไม่มีให้ชิมนะ
ล้อเออ
ใช่ปกติแบบโอ้ยเขาซื้อแล้วค่อยกินเองแต่เนี้ยมีให้ชิมด้วย
เป็นไงบ้าง เป็นไงฮะ
แม่ต้องบอกว่าน้ำจิ้มมันดี เพราะหนูชิมแล้ว
แล้วปลาหมึกอะคะ
ปลาหมึกก็แบบว่าหนึบหนึบกรึบกรึบ
โอ้โห
เป็นแบบว่า texture ปลาหมึกที่ถูกต้อง
โอเค
มา
เฮ้ย
ดีไหม
อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหแม่เดือนบอกอร่อยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
น้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มแบบเหมือนแม่ทำเลย
เฮ้ยร้านหมึกย่างเว้ยเฮ้ยนะเฮ้ยอร่อยอร่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
อร่อยคือทุกอย่างดี
มาสายวันนี้มาเร็วปกติของแน่นกว่านี้
ครับ
ชิมได้ร้านอื่นไม่มีให้ลูกค้าชิมแบบนี้นะครับ
ครับผม
แวะเลย ชื่อนี้การันตีความอร่อยครับพี่หมึกย่างเว้ยเฮ้ยครับ
นี
อ่ร่อยแน่นอน
เฮ้ยแต่ฟิลบอกว่าอร่อยนะ
ใช่น้ำจิ้มถ้าคือแบบน้ำจิ้มมันอร่อยแบบไม่ห่วงเครื่องคือทุกอย่างมันก็อร่อยอ่ะ
อ่าฮะเป็นไงแม่
นี่
ได้มาแล้ว
เฮ้ยอร่อย
อ่า
ไปเดินดวนต่อนะครับ
อ่ะไปกันต่อ
เดินไปเดินมานะแม่เดือนบอกว่าเจอหมึกกระตอยนะครับโอ้น่าทานมาก
กล่อง
เดือดเลยแม่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแบบโอ้โหซีซานมาก
อ่าฮะ เฮ้ยน่าทานอ่ะ แล้วดูนะฟิลโอ้โห
ไปเรียบร้อย
ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเดินดวนต่อปะ แม่เดือนเจออะไร
เขาเรียกอะไร
ข้าวแตน
ข้าวแตน ขอชิมก่อนนะ
ได้พี่ก็มีให้ชิมด้วยนะครับนี่
โอ้ชิ้นใหญ่มากขอชิมก่อน
เป็นไงแม่
อือหือ
ถึงกับร้องอืออีกแล้ว
กรอบ
ก็คือแล้วหันหน้ามามอง
เป็นไงแม่
เอาเดี๋ยวเอาแบบกลมๆแบบนั้นดีกว่า
หรอ
อืม
อุ้ยแต่ดูเขาทำเนี่ยแม่ช่ำๆเลยอ่ะ
อืม กรอบ
อร่อย
กรุบกรับเลยใช่ไหม
อันนั้นถุงเท่าไหร่คะ
อ๋อ
เฮ้ยหลับถูกเลยนะ
353 ถุงร้อยนะครับนี่เลยนะครับ ข้าวแปรรูปแม่จำเนียนนะครับ ได้มาแล้วนะครับขอดูหน่อยแม่100 บาท3ถุงนะครับ
ไปค่ะ
ไปเดี๋ยวเดินดูกันต่อ
ไปกันต่อ
แม่เดือนบอกว่าเจอร้านหมูย่างน้ำตกนะครับแม่เดือนอยากทานนะแม่
ใช่
โหดูน่าทานมากเลยอ่ะ
ไม้ละ10 บาท กี่ไม้ดีจ๊ะ10 แถมหนึ่งเลยครับ มีข้าวเหนียวไหมคะ มีครับ
ไม้ละ10 บาทเองแม่
10 แถมหนึ่งเลยนะ
หิวเลยอ่ะ
ใช่ ที่ซื้อเยอะๆเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินไง
ใช่ได้ของมาเยอะมากเลยนะครับไป ของกินเยอะอยู่นะฟิลนะหลากหลายนะ
หลักๆน่าจะเป็นเส้นนี้แล้วข้างในน่าจะเป็นแบบว่างานกาชาดแล้วก็ของใช้มากกว่า
เดี๋ยวเดินไปดูกันเดินไปเดินมานะก็มาโซนที่แบบมันเหมือนเป็นโซนกิจกรรมแล้วอะฟิล
ใช่แล้วคือหนูเห็นน้องขับรถหนูอยากไปขับกับน้องอยากขับคันเนี้ย
ไหนฮะโอ้โห
อย่างเงี้ยได้ปะ
รถก็พังพอดีอะตัวเราใหญ่ค่ะ
ใช่ ห
แอบเห็นบ้านผีสิงด้วยข้างหลังอ่ะ
นูนั่งไปมิดเลยอ่ะ ใช่อันนี้โอ้โห
ไม่ธรรมดานะ
สุดยอด
ไปเดี๋ยวเดินดูกันต่อนะครับที่นี่มีอะไรบ้างนะก็จะมีโซนยิงตุ๊กตาอะไรอย่างนี้นะแต่ปัญหาของเราตอนนี้คือเดี๋ยวจะไปเดินหาที่นั่งก่อนนะครับเป็นไงแม่เราต้องหาที่นั่งนะ
ใช่เพราะเราหิวแล้ว
ใช่ครับ
อุ้ยมีที่ระบายสีด้วยบอกเลยนะรอบ ก่อนไปที่ไหนสักที่เนี่ยเดี๋ยวไประบายสีมาสวยมาก
เหรอ
ใช่ไม่เคยระบายสีสวยที่แบบขนาดนี้มาก่อน ครั้งแรกมีใคร
ตอนนี้เราก็
นะ
ค่ะเลขเข้ามาท่านใดไม่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะคะจากบอร์ดมัจฉากาชาดของกิ่งกาชาดอำเภอ
มาเจอที่นั่งแล้วนะครับนั่งอยู่ด้านหน้าของกองประชาสัมพันธ์นะครับ เสียงจะดังนิดนึงนะ
ใช่เพราะว่าเขา
บางกรวยค่ะ
ขอให้โชค
แบบว่าประกาศ
มาร่วมกัน
ดีนะคร
นู่นประกาศนี่
ทำบุ
ับ
อยู่
ญพร้อมกับไข่ค่ะ
ขอให้โชคดี
โอเคงั้นเดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะแม่เดือนชิมเลยครับ
ใบละ 20 บาทค่ะ 20 บาท 5ใบ
100 บาทครับ 5ใบ100 บาทช่วงโปรโมชั่นเดินแล้ว
กุ้งเต้นค่ะ แบบสุกนะนี่
ใช่ค่ะ
แวะเวียนเลี้ยวเข้ามา
ใช่แล้วนะคะ
ช่วงนี้ไหลๆกันเข้ามาไหลๆกันเข้ามา
เป็นไงแม่
ใช่ค่ะได้ของสมนาคุณกลับบ้านแถมยังได้บุญกลับบ้าน
นะ
ซีดเปรี้ยว
ด้วยค่ะ
ครับผมความสบายใจไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆถ้าเราไม่ได้ร่วมทำบุญด้วย
เข้มข้น อร่อยอร่อย
โอ้ยน้องฟิวกิน
กัน
ใช่แล้วนะคะ
อะไรคะ
แล้วที่สำคัญการได้ร่วมทำบุญด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่ามีวาสนาต่อกัน
กุ้งยังเดินอยู่เลย
ใช่แล้วค่ะ
เอาตรงนี้แหละที่น้องไม่อยู่แล้ว
นะเพราะฉะนั้นปีนี้ขอให้โชคดีนะคร
เอาช้อนที่แม่ไปคนๆก่อน
คนแล้วพี่ตาลคนแล้ว
ับขอให้โชคดีทุกคนเลย
ได้รางวัลใหญ่กลับบ้านเลยนะคะ
อ๋อ โอ
ครับผม้ใบละ20 บาท5ใบ 100ใครไม่ได้มีตัง
พี่ตามเวลากินมันจะเป็นยังไง
มันต้องตักค่ะน้อง
เงินสดมา
อร่อยดี
ฟิว
ท่านใดไม่พกเงินสดมาเรามีสแกนค่ะสแกนได้เลยค่ะ
นะ
เป็นไงคะยำกุ้งเต้น
สแกนได้เลยนะท่านตรงเข้ามาเลี้ยวเข้ามาทางด้านนี้
ก็คล้ายๆ
ใช่ค่ะ
ครับผมนะ
แบบสุกแต่ว่าอันนี้มันจะแบบว่ามันจะดูแบบว่า
ถ้าท่าน
ฉ่ำกว่าอะไรอย่างนี้
ปวด เมื่อยเหนื่อยล้า
ครั้งแรกก็ถือว่า
ตอกเส้นสีไพรนะ
โอเค
มันหอมมะนาว
ชั่วโมงละ 500 บาท
อะไรนะแม่
เท่านั้นเองนะแค่นั้นเอง
มันหอมมะนาว
อ๋อแล้วก็เครื่องเทศเขาใช่ไหม
นะผ่อนคลายผ่อนคลาย
ใช
นอกจากนั้นแล้วเรายังมีซุ้มอาหารโอท็อปของ
่
โอ้ยอะไรแม่
อำเภอบางกรวย
ใช่ค่ะ
เป็นวิสาหกิจชุมชน
น้ำตก
เชิญได้นะคะพี่เขามีสกูตเตอร์ไฟฟ้าเผื่อ
อยากกินข้าวเหนียวไง
เ
อยากได้
ไหน
ฮ้ยแต่หมูน้ำตกเขาดูฉ่ำน่ากินมากเลยนะ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากลับบ้านอีกคันนะคะ
ครับผมนะฮะอ่ะเลี้ยวเข้ามาเลยฮะฝากเราได้สกูตเตอร์ไฟฟ้าไม่หายแน่นอน
เป็นไงแม่
เผื่อพี่อยากได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากลับบ้านอีกคัน
อร่อย
มีจักรยานอยู่ทางด้านนี้
หนึ่งนะ เพียงคันละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ
อร่อยอร่อยข้าวเหนียวนุ่มมาก
ครับผมเลี้ยวเข้ามาแวะเวียนเข้ามาพอกลางคืนแล้วเริ่มสวยเห็นไหมไฟ
น้องฟิวชิมอะไรคะ
ไก่ที่ซื้อมาตั้งแต่ร้านแรกๆเลย
เริ่มมี นะฮะเราก็จะสวยหล่อไปตามไฟ
เสียงประชาสัมพันธ์นี้ค่ะเลขเข้ามาเลยนะคะ
แวะเวียนเลี้ยวมาที่ซุ้มกิ่งกาชาด
เป็นไงคะ
ใช่ค่ะ
โอ้อยากจะเดินไปซื้อบัตรจังเลย
คือไก่เขาต้องกรอบเลยนะ แล้วบอกว่าตอนเขาอะเข้มข้น
เรียกได้ว่าถูกโฉลกกับ
5 บาทถือว่าคุ้มนะได้ไก่ชิ้นใหญ่แล้วก็ได้ตอนเยอะด้วย
สายตาของนายกเทศบาลตำบลบางสีทองท่านใดนะคะเลือกได้เลยค่ะเลือกได้เรียกได้ว่าเลือกท่านใดที่อยากจะนำโชคมาเลือก
โอ้ยหมึกกระตอยก็มีนะครับอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วฝั่งนี้ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ
แวะมาขายของกันดีกว่า
โหน้ำจิ้มเขา
โอ้โห สามไม้ร้อยคือถูกนะแม่นะ
เชิญเลยนะเชิญเลยเชิญเลย
พี่เป็ดเราไปเปิด
นะจ๋า
แล้วน้ำจิ้มเขาดูให้เป็นถุงเนี่ยโอ้โหรู้เรื่องเลยอ่ะ
TikTok ไลฟ์สดสองคนเลย
อ่ะทางด้านหน้าเห็นไหมมีแต่คนที่มีจิตใจงามๆทั้งนั้น
ลองชิมหน่อย
ใช่ค่ะเดินเข้ามาเล่เข้ามาเลยตอนนี้เริ่ม
เลย เลี้ยวเข้ามา
อุ้ยแม่
รู้พี่เป็ดแล้วเริ่มทยอยเข้ามานะคะ
เลี้ยว ใช่
มาร่วมทำบุญนะคะทำบุญ
อร่อยไหมพี่ตาลยำ
อากาศ
เขาเรียกว่าครั้งยิ่งใหญ่เลยพี่เป็ดแต่ว่าไม่ปีละครั้งเท่านั้นนะคะ
ครั้งยิ่งใหญ่ ปีละครั้ง
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็การจัดงานก็ตรงนี้ที่เดิม
ใช่ค่ะ
ปีหน้าก็ตรงนี้
เป็นไงแม่
ตรงนี้ที่เดิม
ฟังข่าวประชาสัมพันธ์ให้ดีก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
จิ้มเด็ดมาก
กันเราอาจจะยืนยันไปก่อนว่าตรงนี้
อร่อย
confirm เลยฮะ
แต่ไม่แน่ว่าปีหน้าท่านอาจจะได้
ใช่
มีโนโต้ยิเตยนะ
อีกที่หนึ่งแต่ไม่แน่ใจนะแต่
และ
ไม่รู้
ยืนยันไว้ก่อนว่าตรงนี้ปี
ว่าเป็นที่นี่
แม่เดือน
มาหมึก
ละครั้ง
เขาอร่อยถูกใจมากเลย
งานกาชาดกิ่งกาชาดอำเภอบางกรวย
เฮ้ยอร่อยทุกอย่างเลยนะ
เราช่วยกาชาด
มาชิมหมึกกระตอย
กาชาดช่วยเราค่ะ
แล้วราคาเขาไม่แพงด้วยนะแม่นะ
เราเป็นสื่อกลางนำไปช่วยเหลือสังคม
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรครับหมึกกระตอยเหรอแม่
นะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ค่ะน้ำท่วมค่ะหรือ
พี่ตาลเขากินยำกุ้งเต้นอร่อยใหญ่เลย
ครับผม
ว่ากิ่งไม้หักมาหลังคาบ้านพังอะไรอย่างนี้นะคะ
ทับบ้าน พังแบบนี้เนาะแล้วก็
กิ่งกาชาดเราจะลงพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือทุกท่านอย่างเต็มที่เลยค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ยากจนยากไร้ด้อย
เป็นไงแม่
หรือว่าเด็กๆที่
โอกาส
เฮ้ย
ไม่ครับ
เรียนดีแต่ไม่มีทุนการศึกษาค่ะ
พี่ตาลต้องกินนะอันนี้อร่อยมาก น้ำจิ้มเด็ด
หรือจะเป็นคนที่
หมึกกระตอย
เป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ในตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ลองชิมกันน้องฟิว
จะขอเป็นสื่อกลาง
ใช่ค่ะเป็นสื่อกลางมาร่วมทำบุญร่วมตักไข่จากบ่อมัจฉากาชาดของกิ่งกาชาดอำเภอบางกรวยเพียงใบละ
20 บาท
5 ใบอ่ะ
100 บาท
5 ใบ
100 บาท
อร่อย
กับ
น้ำจิ้มดี
อันนี้อะไรแม่
พี่ตาลเขาอยากชิมแม่ก็เลยซื้อให้
ท่านจะเดินมาท่านจะจักรยานยนต์มาท่านจะจอดรถอยู่รอบๆนะเดินตรงเข้ามาท่านเลี้ยวมาทางนี้ได้เลย
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
ขอให้โชคดีนะครับน้องน้อย นะฮะขอให้โชคดีขอให้โชคดีนะครับคุณพี่ขอให้โชคดีนะครับท่านใดที่เลี้ยวเข้ามาทางด้านนี้ขอให้โชคดีมีตังค์ใช้ไม่ขาดมือ
อร่อย
นะฮะเอาเราแวะเวียนเลี้ยวเข้ามาครับสำหรับพี่ๆที่เดินอยู่ทางด้านหน้าหลังจากที่เดิน
รู้สึกว่ามีคนเผ็ดแล้วแถวนี้แม่
ชอบใช้ นะบริเวณรอบๆงานบริเวณ
พี่ฟิล์มไม่มาพลาดแล้วนะฟิวนะ
ใช่วันนี้ของเยอะมาก
แล้ว จุดสุดท้ายถ้าท่านอยาก
รีวิวแบบ beauty blogger
นะให้ท่านเลี้ยวเข้ามาทางซุ้ม
แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นจิ้มเยอะ
เรามาร่วมทำบุญนะไม่ต้องไปถึงวัดนะมาตรงนี้ท่านก็ได้ทำบุญแล้ว 20 บาทท่านก็สามารถร่วมทำบุญกับเราได้
เหนียวหนึบ
20 บาท 40 บาท 60 บาท 100 บาท 200 300 400 500 1,000 ได้หมดเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวทานก่อนนะทานเสร็จเดี๋ยวเราจะไปลุ้นลูกโชคด้านในแล้วนะครับโอเค
หลังจากที่กินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาตักไข่กันแม่บอกว่าเอาไปเลย10 ฟอง10 ใบ
อำเภอบางกรวยครับผม
สแกนลิงก์สุด
1 ใบ
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
บาท5 ใบ
น้องฟิวกี่ใบนะ
10 ใบใบละ20 บาทก็เป็น100 บาท
โปรโมชั่น
200เนี่ย
กับพี่น้อง
ใช่200
เที่ยวงาน ในเขตของพื้นที่อำเภอบางกรวย เขต
บัตรนาวากาชาด
นะ
20 บาท
โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันอยากได้อะไรครับ
อยากได้จักรยาน
เหรอเนี่ยนะ
ใช่จับก่อนจับก่อน
ถือตังมา
ออกชัวร์ออกชัวร์
ในอำเภอบางกรวย
มานี่เลยครับฟิว ไม่เอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปให้แม่เหรอ
มีด้วยเหรอ
มีดิ
มอไซค์นะมอไซค์ สี่ทุกคน
ที่เรา ไม่อยากให้เกิดนะสาธารณภัยต่างๆรางวัลใหญ่ออกอีกแล้วออกอีกแล้ว ระฆังดังแล้วเดี๋ยวหาดูก่อนว่าเป็นอะไร
9 10ได้มาแล้ว
บอกเลยในนี้รางวัลใหญ่
ทุก 20 นาทีนะอย่างที่บอก
ไปเดี๋ยวน้องฟิวรอฝั่งนี้นะลูก
เดี๋ยวหนูจะแบบรอใช้ระฆังเลย
เหรอ เดี๋ยวมาลุ้นกัน
มาลุ้น
โอ้ยคันนี้ไหมข้างหลังเนี่ยให้แม่
เดี๋ยวหนูขับให้แม่นั่ง
ถ้าได้ปุ๊บขับกลับบ้านเลยปะ
ใช่โอ้ไกลอยู่นะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
หนูว่าใบนี้ต้องมีอะไร
อะไรนะ
สวัสดีค่ะพี่ถา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามในแอป TikTok
อ๋อ
ติดตามน้อง
ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ได้รางวัลสมนาคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่หนูทำกับข้าวได้แล้ว เป็นเชฟตัวจริง
เออ นี่คุณพี่ FC สวัสดีครับสวัสดีจะไปไหน ขอบคุณมากขอบคุณมาก เป็นไงน้องฟิวเจอพี่ FC ด้วย
ใช่
ได้อะไรมาบ้าง
มา
ครับขอบคุณครับ
นี่มาดูกันมีไม้เป็นเหมือนช้อนยาวชงน้ำ
อ่า
มีตะกร้ามีขัน
โอ้
แล้วก็มีเหมือนที่ใส่ผักอันนั้นเลยอะหมูกระทะ
อ่าฮะ
เนี่ยหนูเปิดร้านหมูกระทะละ แล้วก็มีอันนี้ตะหลิวให้แม่
เหรอ
ตะหลิวใหม่
มีแต่ ของใหญ่ๆอยู่ในบ่อ
ได้มานะครับ
นะเราไม่ได้เติมไข่ใส่ลงไป
ประมาณนี้ของที่ได้
ไป โอเคงั้นเดี๋ยวไปหาแม่กัน
ไปค่ะ
โอเคนะตอนนี้ เรามาเจอพี่จอนนะครับนี่ น้ำพริกจอนสู้ชีวิตพี่เคยดูเอ้ยพ่อเคยดูพี่เขาอยู่มาอุดหนุนพี่เขาหน่อยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับขออนุญาตนะพี่นะ มาเคยดูพี่เขาอยู่นะครับเคยติดตามนะครับพี่ขายน้ำพริกนะพี่ขายไงครับเนี่ย
อ๋อเป็นชุด
เป็นชุดชุดละ100แม่ซื้อไปชุดหนึ่งก็ได้มา อุดหนุนพี่ไปชุดหนึ่งนะครับ น้ำพริกพี่จอนไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่ให้ขอบคุณครับพี่ขายดีๆนะพี่นะ ครับผมเคยดูอยู่พี่ครับนี่
บาย
ได้มาแล้วนะครับนี่น้ำพริกมาเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนวันนี้เป็นไงบ้างครับน้องฟิว
โอ้โหอิ่มมากแบบโอ้โหของเยอะด้วยนะที่เนี่ยนึกว่าแบบจะน้อยๆที่ไหนได้คือเหมือนงานมันเล็กแต่มันไม่เล็กนะทุกคนใหญ่มากใช
ใช่ค่รับแล้วก็ของกินก็แน่นๆนะมีทุกอย่างเลยนะ
เออ
ของกินของใช้นะครับแล้วก็โซนด้านในก็จะมีเหมือนพวกปลาโป่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเหมือนงานวัดแล้วก็เป็นแบบงานกาชาดอยู่ข้างในค่ะ
ใช่ครับแล้วโซนฝั่งโน้นเมื่อกี้น้องฟิวไปจับรางวัลมานะครับก็ได้ของมานะ
ใช่อย่างน้อยก็ได้มาไม่ใช่แบบเราจับไปแล้วเราไม่ได้อะไรอะไรอย่างงี้ว่า
ใช่ครับผมก็ถือว่าได้สนับสนุนกาชาดนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละมาเที่ยวงานนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้พวกเราไปตะลุยกินที่ไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย